ชีวิตเหรอ
ส่งนะซื้อกล่องว่า ค่าส่ง
9 บาท ค่ากล่องค่าส่ง แล้วแต่คุณใกล้ไกล ตังค์มาใช้ ซื้อกล้วยทอดเปล่า
ซื้อเลยเมีย ครับสวัสดีครับวันนี้ มาบ้านเซม ด้วยกันนะครับ หนทาง จะไม่มีเท่าไหร่ สภาพมัน สั่นไหวเพราะเรามารถมอเตอร์ไซค์กัน ในอย่างกล้องเราก็ ไม่แพงไม่หรูเท่าไหร่ ทุนยังน้อยครับต้องขออภัยด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับผมพี่โชคพลัดถิ่นนะครับวันนี้พลัดถิ่นมา พามา อยู่ที่ ตำบลบ้านเสริมครับ และตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าธกส.อยู่พอดีเลยมาซื้อกล้วยทอด
เอาโค้กเส้นแข็งแก้วนึง ไม่เสียงว่าเปลี่ยนใหม่ โอ้ยไม่มีปั๊มน้ำมันให้ลงมั่งเลยไงวะ ทำงานแถวบ้านเนี่ยเดือนละหมื่นก็เอาวะ แต่ยายแดงก็บอกให้โยมมาทอดกล้วยขายข้างๆเขาเนี่ยโอ้ยตั้งธกสยังบอกว่าว่าไม่ดัง ถ้าคนมันไม่เพ่นพ่านไง คนมันเพ่นพ่านมันก็น่ามาทำข้างธกส โยมอยากไปทำงานนะ ว่าจะไปทำงานที่ไหนที่แบบว่ามันลาได้ ที่แบบว่ามันลาได้มันลาถ้าเข้างานโรงงานนี่มันลาไม่ได้ถ้าเกิดว่ามันมีธุระอะไรมันลาไม่ได้
เวลามันได้แต่เราถ้าเราทำเลย
เข้างานโรงงานอ่ะ กลัวมันลาไม่ได้ที่เอมินก็อยากไปหรอกแต่ว่า
ขึ้นนานแล้วครับ
คนทำงาน ลาก็ยังไม่ได้ สั่งล้างรถเขาก็มาจ้างไม่ทันแล้วเขาก็จ้างก่อน
หวานแล้ว ข้าวกันแล้ว
ตอนนี้หว่านข้าวแล้วเหรอ หว่านแล้วเนี่ยเตรียมเนี่ย
หวานแล้ว
โอ้นาตาจ่อยหว่านหมดแล้วนี่หว่า เขาพากันหว่านข้าวกันหมดแล้วมั้งเนี่ยดูรถมาหาแล้วเนี่ย หว่านแล้วเนี่ยคาดเกิดหมดแล้ว
ใช้รถใหญ่นะ
น่าจะใช้รถใหญ่ไอ้โจ้นั่นแหละ รถไฟแล้วรถไอ้โจ้
พระราม
เกิดต้นขึ้นไป
ถึงแล้วครับข้างหน้าครับสวนยางของเรานะครับ ดูหญ้านะครับหญ้าเยอะมากเลย เนี่ยนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับว่าทางไม่ดีภาพก็เลย
เพราะใครมาไถ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่ออกมา
ใครไถทางนาตรงนี้
ไม่รู้ ทางเนี่ยมั้ง จะสีอ่ะ
ไม่รู้
หญ้าก็ยังดูยังไม่เท่าไหร่ครับ
โอ้เขาล้อมหมดแล้ว
จอดด้วยนะ
โอ้เขาล้อมที่หนึ่งก็หมดแล้วนี่หว่า
โอ้โหผม กั้นมุ้งลวดมาแล้วหน่อย ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วครับสวนยาง เมื่อตะกี้นี้ เมื่อสักพักหนึ่งคือเราพากันไปตลาดบ้านเซิงกันมา อันนี้ก็มาถึงสวนยางเราแล้ว เป็นไงครับ หญ้าเยอะไปหน่อย ว่าไม่หน่อยก็เยอะเหมือนกัน ก็เป็นยังไงบ้างครับ ตลาดบ้านเซิมมองดูก็ น่าเดินเที่ยวน่าซื้อของนี่เพราะของ เขา ของขายเยอะ คือ ตำบลเขา เจริญ นี่นะครับ ปลวกขึ้นไหมเนี่ย ไม่ขึ้นมั้งนะ ขอกล่าวขอบคุณด้วยนะครับ ทุกคนที่ ติดตามคลิปนี้ จน ตั้งแต่ ไปที่ตลาดบ้านเสริมจน มาถึงที่ สวนยางนี้ ยังติดตามกันตลอด ยังไงก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ก็อย่าลืม กดติดตามให้กับ พี่โชคพลัดถิ่นด้วยนะครับ แล้วก็ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืม กดติดตามให้ด้วยครับ ที่ยังไม่ได้กดให้กับ พี่โชคพลัดถิ่นนะครับ ครับ สวัสดีครับ